อะไรใดๆเลยหน้าตึงเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
หน้าตึงเลยคุณแม่คุณแม่ลี่ก็ใช้อยู่แล้วนี่คืออะไรคะ
อันนี้เป็นสบู่ค่ะ เป็นสบู่แบบสูตรลดสิวนะคะ เน้นล้างหน้าแบบ
อ๋อ
ใช่ เกี่ยวกับสิว
ก็จะทำให้หน้าเราไบรท์ขึ้นไหมคะ
เออ ใช่ใช่ แล้วก็ในสูตรเนี้ยคนไม่เป็นสิวก็ใช้ได้ด้วย เพราะว่ามันล้างหน้าแล้วมันสะอาดมากค่ะคุณลิลลี่
อ๋อวันนี้เราจะขายครบเซตนี้หนึ่งพันบาท
ถูก ถูก ทั้งเซตเนี้ยคือ หนึ่งพัน บาทนี่เกมไม่ได้เอากำไรเยอะนะรอบเนี้ย เพราะว่าเกมรู้สึกว่าอยากให้ลูกค้าเก่าที่เคยซื้อสินค้าของเกมไป เขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่า
นี่มันคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มซิ่งกะยิ่งกะใหญ่นะ จริง
มันเป็นยังไงล่ะคะ
คุ้มซะยิ่งกะใหญ่กะใหญ่กะไม่ใช่
อ่ะ
คุ้มซะยิ่งกะไร
เออ โอเค
แต่ว่าถ้าพูดไปเร็วๆมันก็จะกระยายไงแต่ว่าทุกคนเข้าใจยี่ยี่ลี่อยู่เหมือนแบบเข้าเมืองตาไหลก็ไหลตาตามเหมือนนั้น
เออ พี่ลิลลี่พี่ลิลลี่รู้ไหมพี่ลิลลี่เป็นคนที่แบบพูดแล้วน่ารักมากอะ มันมีความน่ารักมันมีความอะไรก็ไม่รู้แล้วรู้ไหมว่าเกมอะเลือกเลือกคุณลิลลี่มาใช่ไหมเพราะเกมรู้สึกว่าทำไมน่ารักจังเลยอะแบบเวลาให้สัมภาษณ์หรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่ารักไปหมดอะมองแล้วก็น่ารักเกมแบบยังบอกน้องเลยว่าเอาคุณลิลลี่มาไลฟ์สดให้พี่หน่อยนะ
<laughs> คุณเกมอย่าพูดอะไรยายไปแบบนั้นหรอก
น่ารักจริงน่ารักจริงแล้วเกมจะบอกให้นะตัวจริงคือน่ารักมากแล้วสวยมากสวยกว่าในทีวีที่ทุกคนเห็นอีกค่ะสวยมากนะทุกคนจริงๆสวยมากตัวจริงคือสวยนะคะสวยมากๆเลยจริงๆในกล้องก็สวย
พอแล้วแหละฉันว่าฉัน happy อยู่นะ
อ่ะ